สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของยูเครนกันบ้างดีกว่า แต่วันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงรัสเซียเลยนะครับ ปกติเวลาพูดถึงยูเครนเนี่ยยังไงก็มีรัสเซียพ่วงเข้ามาด้วยอยู่แล้วถูกไหมนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนของคู่กันนะเพราะตอนนี้เขาก็รบกันอยู่ถูกปะแต่วันนี้เป็นเรื่องยูเครนเพียวๆเลย แล้วก็ยูเครนเองเนี่ยกำลังประสบปัญหานี้อย่างรุนแรงอยู่ด้วย ยูเครนนะครับผมกำลังเจอกับปัญหาคอร์รัปชันอย่างรุนแรงอยู่ ซึ่งณตอนนี้ถ้าดูกันในปี สองพันยี่สิบสอง นะ ดัชนีการคอร์รัปชันของยูเครนเนี่ยอยู่เพียง สามสิบสาม นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆก็ต่ำกว่าประเทศในแถบ Southeast Asia อย่างไทยหรือว่าอินโดนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอันดับที่แบบโคตรดีอะไรนะครับผมก็ยังมีการคอร์รัปชันกันเยอะอยู่ดีนะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยไอการตั้งดัชนีขึ้นมาไม่ได้แปลว่ามันจะตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะอาจจะมีข้อมูลอะไรที่มันตรวจสอบไม่ได้ ยิ่งเป็นเวลาสงครามเองเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลหลายๆอย่างที่ขาดตกบกพร่องไปจริงๆแล้วปัญหาคอร์รัปชันในยูเครนเนี่ยอาจจะหนักกว่าที่เราคิดและอาจจะหนักกว่าไทยหรือประเทศอื่นๆใน Southeast Asia ก็เป็นได้นะครับ แต่ตรงนี้เองเนี่ยอันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าอันดับอะถ้าดูกันตามอันดับที่เขาจัดออกมาเนี่ยต่ำกว่าไทยนะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็หนักหนาสาหัสมากๆเหมือนกัน เรามาฟังกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แถมยิ่งเป็นประเทศในเวลาสงครามด้วยเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ยอันนี้เห็นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็คืออาวุธที่ถูกส่งไปยังยูเครนเนี่ยถูกเอามาปล่อยขายในตลาดมืดนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อการเอาอาวุธมาให้ในอนาคตนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยผ่านมาหนึ่งปีอาวุธยังคงหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆถูกไหม แต่ท่านผู้ชมลองคิดดิว่าถ้าสงครามมันยืดเยื้อไปสามปีอย่างเงี้ยและอาวุธยังคงไหลสู่ตลาดมืดเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นานาชาติเนี่ยเริ่มพิจารณาในการที่จะให้อาวุธยูเครนน้อยลงก็เป็นได้นะครับ แต่อันเนี้ยก็บอกไว้ว่าเป็นแนวโน้มกับความเป็นไปได้เฉยๆ แต่ปัญหาเนี้ยยูเครนก็ต้องหาทางแก้เองเหมือนกัน แต่ปัญหาเรื่องการเอาของที่คนอื่นเอามาให้แล้วหลุดออกไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งถูกปะปัญหาภายในต่อประชาชนเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้มีรายงานออกมาว่ายูเครนเองเนี่ยเจอปัญหาคอร์รัปชันตรงนี้หนักมากๆเลย ในยามนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันยากลำบากขนาดไหนสำหรับประชาชนชาวยูเครนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็แพงไปหมดเลยนะครับผม แต่กลับกลายเป็นว่าสัญญาซื้อต่างๆของรัฐบาลเนี่ยดูจะมีราคาสูงเกินจริงเป็นอย่างมาก อย่างข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับผมกระทรวงกลาโหมก็คือดูเรื่องทหารถูกปะณเวลาสงครามการใช้งบของกระทรวงกลาโหมควรจะสำคัญมากๆ แล้วก็ไม่ควรจะมาโกงอะไรกันแล้วถูกไหมมันต้องทำเพื่อชาติแล้วอะตอนนี้ไม่อย่างนั้นก็จะสิ้นชาติอยู่แล้วอะแต่กลับกลายเป็นว่าได้มีการเปิดเผยสัญญาของกระทรวงกลาโหมที่มีการจัดซื้อเสบียงอาหารต่างๆนะครับผมปรากฏว่าราคาอาหารต่างๆที่กระทรวงกลาโหมจัดซื้อนั้นแพงกว่าความเป็นจริงเป็นอย่างมากนะครับอย่างราคาไข่เนี่ยนะครับผมที่ยูเครนเองเนี่ยถ้าซื้อทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามร้านค้าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดลิฟเนียนะครับผมหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณหกบาทนะครับค่าเงินไม่ได้ต่างจากไทยเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นว่าข้อมูลในสัญญาเนี่ยซื้อปกติเจ็ดริฟเนียนะครับผมแต่พอมาอยู่ในสัญญาเนี่ยซื้อหนึ่งฟองเนี่ยประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ริฟเนียหรือว่าตีกลมๆมาเลยก็สิบเจ็ดริฟเนียนั่นแหละแพงกว่ากันประมาณ สองจุดห้า เท่าเลยนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยราคามันฝรั่งที่จะซื้อก็ยังแพงกว่าราคาค้าปลีกปกติถึงสองเท่าด้วยนะครับผมราคาอาหารเนี่ยก็แค่เรื่องหนึ่งนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีสัญญาอื่นที่อยู่ในนี้อีกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าการจัดซื้อด้วยราคาที่แพงเกินจริงอาจจะเป็นปัญหาสำคัญพอๆกับการที่รัสเซียมันโจมตีเลยถูกปะตรงนี้เองเนี่ยมันก็ส่งผลต่อกองทัพอย่างแน่นอนนะครับส่งผลต่อจำนวนเสบียงแล้วก็ไอ้ส่วนต่างตรงนั้นน่ะมันหายไปไหนส่วนต่างของราคาที่ซื้อมามันไปอยู่ที่ใครแล้วยิ่งเป็นช่วงเวลาสงครามกระทรวงกลาโหมก็ต้องได้งบเยอะอยู่แล้วถูกไหมก็ต้องเอาไปซื้ออาวุธซื้ออะไรซื้อสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายจะมีส่วนต่างอะไรตรงไหนเนี่ยปรากฏออกมาอีกไหมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับแล้วก็ต้องรอดูด้วยว่ายูเครนเนี่ยจะมีมาตรการในการมาปราบปรามปัญหาคอร์รัปชันนี้ยังไงยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World แล้วก็ฟังข่าวอะไรก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมเพราะว่าข่าวในช่วงสงครามเนี่ยมันก็อาจจะมีความเอ็นเอียงหรือมีความแบบบิดเบือนจากความเป็นจริงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ฟังเอาไว้เป็นการฟังหูไว้หูแล้วกันนะยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขนะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พั เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม หนึ่ง ไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ